วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศุภฤกษ์เบิกมิ่งฟ้า สิงหมาศ วโรกาสเฉลิมชนมงคลศรี ผองชาวไทยต่างพร้อมพรักสดุดี พระชนนีพันปีหลวงของปวงไทย ทะทรงเป็นประทีปทองส่องทวยราษฎร์ พระปรีชาสามารถประจักษ์สมัย ทั้งศาสตร์ศิลป์งานฝีมือไม่สูญไป น้ำพระทัยเปี่ยมล้นองค์ราชินี พสกนิกรทุกคนน้อมคำนบ ราชสมภพโสมนัสสวัสดิ์ศรี เทิดพระเกียรติพระบุญญาบารมี ถวายพระพรพระพันปีก้องกังวาน ขออัญเชิญองค์เทวัญทุกชั้นฟ้า ไตรโลกาขอพระองค์เกษมศานต์ ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญตลอดกาล ชนมายุยิ่งยืนนานนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผล